เกิดปัญหาการตีความขัดแย้งทางกฎหมายระหว่างบวรศักดิ์อุวรรณโณรองนายกรัฐมนตรีฝ่ายกฎหมายกับนายวันมูหะมัดนอร์มะทาประธานสภาผู้แทนราษฎรในเรื่องของการยื่นอภิปรายไม่ไว้วางใจจะทำให้นายกสามารถยุบสภาได้หรือไม่ซึ่งนายบวรศักดิ์อุวรรณโณเมื่อวานเนี่ยออกมาตั้งโต๊ะแถลงข่าวที่ทำเนียบรัฐบาลบอกว่าการนับเรื่องของการยื่นอภิปรายไม่ไว้วางใจแล้วรัฐบาลแล้วนายกเนี่ยไม่สามารถยุบสภาได้เนี่ยก็ต้อง อยู่ในช่วงจังหวะที่ทางสภาผู้แทนราษฎรเนี่ยต้องตรวจญัตติให้เป็นที่เรียบร้อยก่อนซึ่งจะมีระยะเวลาประมาณ7วันแล้วหลังจากนั้นก็คือต้องบรรจุ ญัตติอภิปรายไม่ไว้วางใจในเรียกว่าวาระของสภาเป็นที่เรียบร้อยก่อนถ้าเมื่อนั้นแหละถึงจะเรียกว่านายกรัฐมนตรีจะไม่สามารถที่จะประกาศยุบสภาได้เพราะว่าได้มีการบรรจุวาระเรื่องของการอภิปรายไม่ไว้วางใจเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ซึ่งเรื่องนี้เนี่ย เป็นการมองเห็นที่ต่างจากนายวันมูหะมัดนอมทาประธานสภาผู้แทนราษฎรซึ่งอ้างว่าได้มีการเรียกว่าประชุมฝ่ายกฎหมายของสภาผู้แทนราษฎรเป็นที่เรียบร้อยแล้วโดยการนับเรื่องของนายกรัฐมนตรีไม่สามารถยื่นยุบประกาศยุบสภาได้เนี่ยให้นับตั้งแต่วันที่เรียกว่าสสฝ่ายค้านเข้าชื่อ1ใน5ของสภาผู้แทนราษฎรเนี่ยยื่นต่อประธานสภาผู้แทนราษฎรถ้ายื่นเมื่อไหร่ยื่นปุ๊บเนี่ยนายกก็จะเรียกว่าไม่สามารถประกาศยุบสภาได้ซึ่งตรงนี้เนี่ยมองต่างจากตัวอาจารย์บวรศักดิ์ซึ่งอาจารย์บวรศักดิ์บอกว่าธรรมเนียมเดิมเนี่ยเขาให้นับตั้งแต่วันที่เรียกว่าบรรจุไม่ใช่วันที่ยื่นวันที่ยื่นเนี่ยถือว่าญัตติการอภิปรายไม่ไว้วางใจเนี่ยยังไม่เสร็จสมบูรณ์เพราะว่าต้องไปมีการตรวจญัตติก่อนว่าญัตตินั้นเนี่ยมีการยื่นถูกต้อง ยื่นสมบูรณ์หรือเปล่าจำนวนคนที่ยื่นญัตติที่ยื่นเนี่ยมันสอดคล้องมันถูกต้องหรือไม่ต่อเมื่อมีการบรรจุญัตติดังกล่าวในวาระนั่นแหละถึงจะเรียกว่านายกไม่สามารถยื่นยุบสภาได้นี่คือความเห็นต่างกันระหว่างนายบวรศักดิ์อุวรรณโณกับนายวันมูหะมัดนอมทาโดย อาจารย์บวรศักดิ์นี่ก็บอกว่านายวันนอเนี่ยเรียกว่าตีความแคบเกินไป